ก็มีข่าวว่าทางหัวหน้าเพื่อไทยทำคุณอิงดีดออกจากกลุ่มไลน์ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะเรื่องนี้
จริงค่ะจริงค่ะพอดีอิงเอาเพราะว่าจริงๆแล้วตอนในในกลุ่มของสสเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็อย่างเมื่อเช้าอย่างเงี้ยเลยค่ะพรรคก็จะมีส่งมาแล้วว่าวันนี้เราจะเจอกันกี่โมงเราจะแต่งชุดอะไรกันเป็นการนัดแนะนะคะแล้วก็เอ่อเรื่องเวลาอภิปรายเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆเราก็จะคุยกันในนั้นเพื่อจะให้สส รับรู้รับทราบนะคะซึ่งตัวอิงเองอิงคิดแล้วว่าก็ก็เห็นข่าว เมื่อวานก็รู้สึกสิ่งแรกที่รู้สึกเนี่ยก็รู้สึกว่า อยากให้คนในพรรคอะค่ะสสทุกคนหรือหรือสมาชิกพรรคก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มนั้นเนี่ยกลุ่มที่เราทำงานเนี่ย ก็ไม่อยากให้เกิดความบั่นทอนนะคะในเรื่องของการที่ว่าคือก่อนหน้านั้นท่านก็มีส่ง มานะคะนิดหน่อยซึ่งแบบอิงก็ไม่อยากให้มีประเด็นแล้วก็ทุกคนก็รู้สึก กังวลไปด้วยว่าโอ้ข่าวก็เป็นแบบนี้ จะยังไงพรรคในในกลุ่มนี้จะคุยกันยังไงคือพอก่อนหน้านี้ที่ท่านส่งมาที่ท่านเฉลิมส่งมานะคะก็มีเรื่องเรื่องว่าจะย้ายพรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเหมือนข้อความต่อๆไปก็ทุกคนก็เริ่มอึดอัดใจนะคะซึ่งอิงคิดว่าถ้าตรงนี้เองเนี่ยเราได้ไปปรึกษาทุกคนว่าเอาออกดีไหมยังไงทุกคนก็จะมีความเกรงใจอะไรกันเกิดขึ้นซึ่งซึ่งซึ่งตัวดิฉันเองคิดว่ากลุ่มนี้มันต้องเป็นกลุ่มของการทำงานต้องเป็นกลุ่มของการที่นัดแนะสสต้องทราบตรงกันก็คิดว่า remove ออกไปดีกว่าค่ะแค่นั้นเองค่ะ
แล้วคุณอิงได้คุยกับท่านเฉลิมก่อนไหมคะก่อนที่จะตัดสินใจดีดออกจากกลุ่มอะค่ะ
ไม่ได้คุยค่ะ
ก็คือเป็นเป็นปัญหาที่คุณอิงเล่ามาแล้วก็คือตัดสินใจเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วการแถลงของคุณเฉลิมมองยังไงบ้างคะสำหรับกรณีที่ท้าให้เพื่อไทย
ก็ไม่ไม่ไม่ได้คุยกันก่อนเช่นกันอะนะคะของคุณเฉลิมที่ออกมาแต่ว่าก็ เออก็ ค่ะก็ไม่อยากก็บอกตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่า เราไม่อยากให้มีดราม่ามากขึ้นคืออิงก็พยายามจริงๆก็ไม่ไม่ได้ทราบนะคะว่าการเอ่อ remove ออกเนี่ยจะจะเป็นข่าวนะคะเพราะคิดว่าไม่อยากให้ในกลุ่มรู้สึกอึดอัดใจมากกว่าอันนี้คือความตั้งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่าเป็นข่าวแล้วก็พร้อมอธิบายค่ะว่าว่าเราต้องการทำงานต่อจริงๆแต่ว่าเอออย่างเรื่องที่ท่านเฉลิมบอกมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของท่านค่ะ
จะต้องมีการพูดคุยกันไหมคะถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
อย่างที่บอกค่ะพร้อมเสมออยู่ที่นี่พรรคเพื่อไทยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังสามารถคุยอิงพร้อมคุยอยู่แล้วนะคะ
ก็คือก็คือคุณอิงจะไม่ไปคุยด้วยตัวเองเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาใช่ไหมคะก็คือถ้าท่านเฉลิมอยากคุยก็คือต้องเข้ามาคุยที่พรรคโดยตรง
ค่ะ คิดว่านั่นนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะการเข้ามาในพรรคคุยให้เป็นกิจลักษณะแล้วอิงคิดว่าถ้าคุยเนี่ยก็คงจะต้องมี เลขาพรรคอยู่มีผอ.พรรคหรือใครใครที่อยู่ด้วยกันนะคะอิงคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่เป็น professional มากกว่าเป็นทางการมากกว่าแล้วเรื่องของพรรคก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะฉะนั้นถ้าจะคุยกันเรื่องนี้ก็อยากให้คุยเป็นทางการค่ะ
ปัญหา
ขับออกจากกรุ๊ปอย่างเดียวแล้วกันนะคะไม่ไม่มีนโยบายในเรื่องขับออกจากพรรคค่ะ
ปัญหานอกจากเรื่องที่คุณเฉลิมแล้วก็คุณวันไป สนับสนุนไปร่วม
จริงๆไม่ทราบเลยว่าท่านเฉลิมไปด้วยนะคะไม่ทราบเลยนะคะแล้วก็เอ่อที่ ทั้งหมดเนี่ยไม่เคยไม่เคยเอ่อไล่หรือมี ข้อความที่ถึงเนี่ยยืนยันกันได้เลยว่า ไม่เคยพูดสักคำว่าจะให้ท่านเฉลิมหรือคุณวันออกจากพรรคเพื่อไทย ไม่เคยพูดเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยแสดงเจตนาเช่นนั้นด้วยอันนี้ขอให้ชัดเจนตรงนี้นะคะแต่ว่าทุกคนโตแล้วก็ตัดสินใจ เองได้หมดค่ะว่าว่าจะทำยังไงกับแพลนชีวิตในข้างหน้าอิงเคารพเสมอนะคะแล้วก็ต้องขออวยพรให้ให้ให้โชคดีให้ประสบความสำเร็จอันนั้นคือสิ่งที่ มัน มันมันแฟร์อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ไม่มีเรื่องนี้ต่อแล้วและอิงก็ไม่ ขออนุญาตไม่สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วนะคะให้ทุกคนทำงานต่อแล้วก็สำหรับฝั่งนี้ไม่มีดราม่าอะไรทั้งนั้น เอ่อถ้าสัมภาษณ์มาว่าถามว่า remove ไหมจริงไหมจริงไม่ได้ปรึกษาใครเพราะคิดแล้วว่า มันก็ต้องทำงานต่อนั่นคือสิ่งสำคัญนะคะแล้วยังไงก็ตาม พรรคพลังประชารัฐเองก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนค่ะอิงก็ขออวยพรทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วเราก็เริ่มทำงานกันต่อขอให้เรื่องนี้จบที่ตรงนี้นะคะก็ขอไม่ไม่สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วนะคะ
นอกจากปัญหาเรื่องนี้มันมีปัญหาอื่นที่สะสมมาไหมคะเพราะว่าพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมันเป็นเหมือนประเด็นใหญ่เลย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณนะคะค่ะ ระหว่างกับคุณพ่อกับคุณเฉลิมค่ะเมื่อวานคุณเฉลิมก็เหมือนคล้ายๆกับว่าจะขอดีเบตกับคุณพ่ออะไรประมาณนี้
ค่ะเดี๋ยวถามคุณพ่อแล้วกัน ไม่ทราบ นะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ